สวัสดีครับวันนี้พบเกม Bleach กับผมครับ Mr.K วันนี้ครับเราก็จะมารีวิวกาชาใหม่ครับแล้วก็เปิดกาชาใหม่กันนะครับกาชาของหน้าร้อนครับกาชาของเหล่าสาวๆนะครับก็มาแล้วจริงๆก็มาได้ สองสาม วันแล้วล่ะแต่ผมเพิ่งมีเวลาว่างครับมาเปิดกาชามารีวิวกันนะครับแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ไทยครับข่าวว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยครับอีกเจ็ดวันครับอีกเจ็ดวันเซิร์ฟเวอร์ไทยก็จะเปิดแล้วนะก็เปิดเร็วดีแฮะ งั้นก็แปลว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยก็จะมาร่วมกันครับฉลองครบรอบห้าปีของเกม Bleach นี้ด้วยเหมือนกันครับเพราะอีกยี่สิบเอ็ดวันครับอีกยี่สิบเอ็ดวันก็จะครบรอบห้าปีแต่อีกเจ็ดวันนั้นเซิร์ฟเวอร์ไทยก็จะเปิดนะครับซึ่งเดี๋ยวถ้าเปิดปุ๊บผมก็จะมารีวงรีวิวกันอีกทีนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยถ้าเปิดใหม่มีอะไรกันมั่งและควรทำอะไรก่อนนะครับ โอเคมาเปิดกาชากันครับซึ่งผมก็จะเปิดแค่สองครั้งเท่านั้นครับซึ่งกาชาเนี้ยเอาตรงๆนะมันก็คือหนึ่งในกาชาหลอกครับแต่สุดท้ายพวกตัวละครใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างจะเก่งนะค่อนข้างจะเก่งครับและก็สกง skill ก็น่าจะดีด้วยนะครับซึ่งผมยังไม่เห็น skill นะครับว่าสวยงามหรือเปล่าแต่ผมคาดไว้เลยว่า skill ต้องสวยงามแน่นอนครับเพราะตัวละครที่เป็นพวกหน้าเทศกาลตัวละครพิเศษพิเศษอะไรอย่างนี้สกง skill จะค่อนข้างจะสวยงาม มากๆเลยนะ ก็กาชานี้ก็มีสามตัวละครใหม่ครับก็คืออาปาเช่อ่าแล้วก็ฮาริเบลแล้วก็เนมุหรือเนมนะครับ โอเคเรามาเริ่มจากฮาริเบลครับดูหน้าตากันก่อน ฮาริเบลซึ่งภาพของมันเนี่ยค่อนข้างจะชวนให้เปิดมากๆเลยนะภาพของมันเนี่ย ฮาริเบลครับเป็นร่างที่ถือกระดานโต้คลื่นนะครับ สวยงามมีนะ อ่าเป็นสายตีธรรมดานะครับโอ้ เป็นการโจมตีแบบว่าอูเหยียงกระดานโต้คลื่นครับแล้วก็มีคลื่นน้ำออกมาด้วยสวยงามดีนะ เป็นสายโจมตีธรรมดาครับพลังโจมตีธรรมดาอยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามก็เยอะอยู่นะ skill killer ครับโจมตีพวกอลันคาแรงขึ้น skill ติดตัวก็คือโอ้ skill ติดตัวครับก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ skill ดีนะครับเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโคตรดีเลย ส่วนท่าการโจมตีครับท่าการโจมตีไม่มีการติดค่าสถานะนะครับ ส่วนอาบิติดตัวก็จะมีเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาโอ้โห เพิ่มพลังโจมตีธรรมดา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหเพิ่มตั้ง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโคตรเยอะเลย เพิ่มพลังโจมตีของ skill ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตีไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ การสถานะอ่าสถานะ slow แล้วกันนะจะเรียกว่าอย่างนี้ก็ได้นะเพราะถ้าโดนปุ๊บคุณจะช้าลงครับแล้วก็กดสกง skill ไม่ได้นะครับก็จะกันสถานะนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะไม่ติดชะงักครับถ้าหากถูกโจมตีนะครับก็เป็นสายตีธรรมดาที่ตีแรงตีแรงมากๆเลยเพราะเพิ่มพลังโจมตีของธรรมดานั้นเพิ่มขึ้นไปอีกตั้ง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตีแรงครับเป็นสายตีธรรมดาที่ตีแรงแน่ๆเลย แล้วก็ไม่ติดชะงักด้วยถือว่าดีนะครับ ไม่ติดชะงักเนี่ยถือว่าดีนะ มาดู skill กันหน่อยซิว่า skill นั้นจะสวยงามหรือเปล่า ซึ่งผมค่อนข้างจะคาดหวังนะครับ ค่อนข้างจะคาดหวังมากๆ เพราะพวกตัวละครพวกนี้สกง skill มันจะออกมาค่อนข้างจะสวยทุกตัวเลยนะ สวยทุกตัวเลยที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยที่เป็นตัวละครพิเศษเนี่ยค่อนค่อนข้างจะสวยทุกตัวเลย ก็รูปภาพของมันช่างจะ <laughs> ช่างน่าเผินเหลือเกิน อยากได้เหมือนกันนะ พวกตัวละครพวกนี้เพราะมันน่าสะสมครับ สกง skill สวยงาม น่าสะสม ยังไม่เห็นนะ <laughs> ว่าสวยหรือเปล่า แต่พูดไว้ก่อนเลยว่าสวย แน่ๆ ก็เป็นสายตีธรรมดานะ โอเค มาลุยกันเลยครับ ตีธรรมดาก่อน ท่าสาม โอ้ ท่าสอง ท่าหนึ่ง โอ้ สวยแฮะ นี่ขนาดเป็นสายตีธรรมดาเนี่ย skill สวยจังฮะ สวยงามสวยงาม ท่าหนึ่งเป็นการสาดทรายครับ สาดทราย โอ้สวยงาม ท่าสอง เป็นวงอาวังวนน้ำ สวยงามนะ ท่าสาม ท่าสามเป็นแสงแดด ท่าไม่ตายครับ โอ้โห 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 ควรเปิดอย่างยิ่งเลย <laughs> พอเห็น skill ไม่ตายปุ๊บ อือหือ ความ ความน่าเปิดพุ่งขึ้นสูงเลย พอเห็น skill ไม่ตายเนี่ย ความน่าเปิดนี่ประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยอะ <laughs> โอ้โห skill ได้แบบสวยงาม แล้วก็ดูแบบอลังการมากๆเลยนะ โอเค ต่อไปคือเนมุหรือเนมนะครับ เนม หน้าตาเป็นยังไงเอ่ย เนมถือล่มฮะ โอ้ ถือล่ม แล้วก็ใส่ชุดสีเหลืองเหมือนล่มเลยฮะ สายโจมตีระยะไกลเหรอ อ่า น่าจะไม่ไกลนะ น่าจะเป็นการโจมตีแบบระยะใกล้นะครับ ก็ถือล่ม เออ แปลกดีฮะ เนมถือล่มก็เป็นสายโจมตี skill นะครับ พลังโจมตีของ skill อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ว้าว เยอะจังเลย skill killer ครับ โจมตีอลันคาแรงขึ้น skill ติดตัวก็คือจะลดเวลา cooldown ของ skill ลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าการโจมตีทั้งหมดครับ รวมกับการโจมตี skill ไม่ตายก็จะมีผลของการติดช็อตด้วยนะครับ ติดสายฟ้าติดช็อตด้วย ซึ่ง skill ไม่ตายนั้นจะติดช็อต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน อาร์ บี ก็จะมีเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีของ skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันอาสถานะ ช้า slow เออ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มระยะของ skill เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะสามารถติดช็อตนานขึ้นอีก ห้า วินะครับ ก็อาบิก็ถือว่าดูก็ดีนะค่อนข้างดูดีเลยครับ โอเค ไปดูสกง skill กันหน่อยสิ เป็นสายตี skill skill ต้องอลังการและสวยงามกว่าฮาริเบลแน่นอน ผมคาดหวังไว้เลย มา ดู skill กันหน่อยสิ ซึ่งพลังโจมตีของ skill ครับ มีมากถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ย ถือว่าเยอะนะตัวละครใหม่ๆสมัยนี้มันปาไป เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ เก้าสิบสาม กันแล้ว ค่อนข้างจะเยอะมากๆครับ และก็รูปของภาพค่อนข้างสวยนะ โจมตีธรรมดาระยะใกล้ skill สาม สอง โอ้โห <laughs> อารมณ์ฟาดหนึ่ง พุ่งไป อืมทำไมมันดู ไม่ค่อยอ่าอลังการเหมือนฮาริเบลเลย ไอ้เจ้านั่นเป็นสายตีธรรมดาแต่ skill สวยกว่าเยอะเลยนะ ฮาสองอารมณ์ฟาด ก็เป็น skill ออกแนวสีเหลืองเหลืองๆแล้วก็เน้นล่ม อืมก็ ก็ดู โอ้โห skill ไม่ตายสุดยอด อันนี้ชอบใจเลย แต่ skill การโจมตีธรรมดาค่อนข้างจะดูสดใส แต่ก็ไม่ได้ดูเวอร์วังอลังการ แต่ skill ไม้ตายนั้น ค่อนข้างจะ สวยงามมากๆเลย
けるでしょうか。もう少しだけ。
โอ้โห skill ไม่ตายหน้าเปิดจังเลยเว้ย เนี่ย skill ไม่ตายเนี่ยทำให้กาชาเนี่ยหน้าเปิดขึ้นแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ โอ้โห สวยงาม ฮิเมจังกับไอ้เจ้ามัตสึมาโต้นั่นคืออาฮิเมจังร่างห้าดาว แล้วก็มัตสึมาโต้ก็คือร่างสี่ดาวนะครับ ถ้าที่จำได้นะ สวยงามฮะ สวยงาม และก็ตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายนี้อาจจะไม่ได้อาอลังการเหมือนสองตัวแรก หมายถึงรูปร่างอะนะ แต่ก็น่าจะมี skill อะไรที่ดูอลังการละมั้ง อ่าเป็นสายตี skill นะครับ พลังโจมตีของ skill อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ใช้ปืนฉีดน้ำไหมเอาตรงๆเลยนะ ผมเพิ่งรู้ว่าไอ้เจ้านี่ชื่ออาปาเช่ เพราะจากที่อ่านมังงะมาเนี่ยจำชื่อไม่ได้ เพราะมันค่อนข้างจะไม่เด่น ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันชื่ออาปาเช่ ก็เป็นการโจมตีแบบโยนลูกบอลแล้วก็ยิงปืนฉีดน้ำไป อ่า skill killer ครับโจมตีพวกเอสปาด้าแรงขึ้น skill ติดตัวก็คือจะลดเวลาของ skill ลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็ถ้าการโจมตี skill ไม่ตายนะมีผลของการฮิวเลือดด้วยครับ โอ้ skill ไม่ตายฮิวเลือดได้ฮะ อาบิติดตัวครับ เพิ่มพลังโจมตีธรรมดา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีของ skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีไม่ตาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ว้าว ไอ้เจ้านี่ไม่ตายน่าจะแรงนะเนี่ย เพิ่มตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ แล้วก็กัน slow หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มระยะของ skill อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอ้นี่น่าจะเป็นป้องกัน damage หรือเปล่านะ ของสถานะ slow เนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจแฮะ ก็น่าจะเป็นประมาณนั้นเนาะ แต่พลังโจมตีของ skill นั้นค่อนข้างจะเยอะนะครับ โจมตีธรรมดา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ตายอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าไอ้เจ้าเนี่ยตีท่างจะค่อนข้างจะแรงอยู่นะ ถึงค่าพลังพื้นฐานนั้นจะน้อยกว่าเนม แต่พวกอาบิติดตัวนั้นมันดีกว่าเนม เพราะเนมนั้นถึงมีค่าพลังพื้นฐานอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ แต่อา อาบินั้นมันเพิ่มแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไอ้เจ้านี่ค่าพลังพื้นฐานอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ แต่อาบินั้นเพิ่มไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างจะมีอาบิที่ดีครับ เพิ่มพลังค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย และน่าจะเป็นสายโจมตีระยะไกลนะ จากที่เห็นเมื่อกี้นี้ครับ คือไอ้เจ้าเนี่ยผมก็ไม่คิดนะว่ามันจะออกมาในอ่าเป็นตัวละครในหน้าร้อนแบบเนี้ย <laughs> คือไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะมีตัวละครของมันที่เป็นตัวละครพิเศษออกมา ก็แปลกดีนะ ค่อนข้างจะแปลกหูแปลกตาดีมากๆเลย โอเค มาดูท่าโจมตีกันครับ ตีธรรมดา ยิงปืน ท่าสาม ท่าสอง โอ้โหไวฮะ ท่าหนึ่ง โอ้ ท่าหนึ่งเป็นการยิงซีโร่ครับ ผสมกับอาปืนฉีดน้ำ สวยงามฮะ ท่าหนึ่งใหม่ครับ เนี่ย ซีโร่ผสม ผสม ผสม เออ รีบพันการและท่าสอง เหวี่ยงลูกบอลฮะ แล้วก็ท่าสาม ก็สวยดีนะ แล้วก็ท่าไม่ตายครับ นี่ไง ฮะ ฮะ เอา ยิงซีโร่เพื่อย่างเนื้อนะ โอ้ย skill โคตรฮาเลยอะ ยิงซีโร่เพื่อย่างเนื้อ แล้วก็มีผลของการฮิวก็คือว่ากินเนื้อเพื่อเพิ่มเลือดว่างั้น เออ skill ฮาดีมากๆเลย <laughs> ไอชอบไหมมันแตกต่างจากไอ้สองตัวแรกอะไอ้สองตัวแรกมันออกแนวแบบหวานๆออกแนวแบบดูสวยงาม แต่ไอ้เจ้าอาบาเช่เนี่ยมันนั้นออกเป็นแนวฮาซะได้ <laughs> ยิงซีโร่เพื่อย่างเนื้อเพื่อทำเป็นบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ย มันโคตรจะดูฮาเลยครับ <laughs> โอ้โหก็ดูสวยงามไหมนะ โอเคมาอย่างแรกขอเปิดกาชาตัวฟรีกันก่อน แล้วค่อยไปเปิดเสียเพชรนะครับ เปิดเลิกกันก่อน ก็อยากได้นะ เจ้าสามตัวใหม่น่าได้น่าโดนนะครับ เพราะสโก skill ดูสวยงามมากๆเลย และก็น่าสะสมครับ เพราะมันคือตัวละครพิเศษในช่วงหน้าร้อนของปีนี้นะ ซึ่งอาจจะเปิดหาได้อีก แต่ก็ต้องรออีกประมาณปีหน้าละมั้งกว่าจะวนมาใหม่อะนะ ดูกันหน่อยซิว่านอกจากสามตัวละครนี้มีอะไรอีกมั่งที่จะออกมาได้จากกาชานี้ ก็จะมีอ่าโยรุอิจิผมมีแล้วนะโยรุอิจิร่างนี้มีแล้วฮิเมจังยังไม่มีอยากได้มากๆเลยและไอ้เจ้านี่ผมลืมชื่อฮะ อ่าไคเอ็นอะชิบะไม่ใช่สิ มันอยู่ตระกูลชิบะจำชื่อไม่ได้ฮะผมก็ยังไม่มีอยากได้ โยรุอิจิอีกร่างหนึ่งมีแล้วแล้วก็ไอ้เจ้าบูทดำนี่ยังไม่มีอ่าลิลุกะมีแล้วมัตสึโมโตะมีแล้วอืมแล้วก็ไอ้เจ้าสองตัวท้ายผมก็มีแล้วนะครับสรุปเลยผมยังไม่มีฮิเมจังแล้วก็อาชิบะแล้วก็ไอ้เจ้าบูทดำสามตัวละครนี้ที่ผมยังไม่มีนะ ซึ่งที่ผมอยากได้จริงๆนะก็คือฮิเมจัง ฮิเมจังถึงจะไม่ได้ตัวละครสามตัวหน้าตู้ก็เหอะผมขอฮิเมจังอยากได้มากๆเลยมา ครั้งที่หนึ่งครับ ตัวละครหน้าตู้ไม่ออกไม่เป็นไรขอฮิเมจังนะอยากได้ฮิเมจังมากๆเลยตั้งแต่ปีที่แล้วและที่เปิดกาชานะอยากได้ฮิเมจังนะ ขอฮิเมจังหน่อยเถอะนะ ฮะ เกลือเหรอ นี่คือเกลือใช่ไหมเอ้ย โอ้ โอ้ มันเกลือไวจังเว้ยเฮ้ย เห็นอาเห็นไอ้เจ้าผีเสื้อบินบินมาสามตัวนึกว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง นี่มันเกลือเลยเหรอ ไม่ทันตั้งตัวเลยอ่ะคือมันเกลือแบบไม่ทันตั้งตัวเลย มา เถอะนะขอสีรุ้งหน่อยมารุ้ง ซ้ำก็ได้ไม่เป็นไรขอรุ้งก็พอให้มันชื่นใจหน่อยมารุ้งรุ้งซ้ำก็ได้มารุ้งขอรุ้งหน่อย รุ้งรุ้งรุ้งมาซ้ำก็ได้มารุ้งโอ้โห เอา มาแล้ว มารุ้งขอหน่อยนะ
ハリベル様の休暇は邪魔させねえ。
โอ้ yes อาบาเช่ครับทุกคนใหม่เย้ทุกคนใหม่มาแล้วโอเคก็ถือว่า <laughs> ก็ดีอย่างดีอะนะถึงจะไม่ใช่สองตัวละครที่ผมอยากได้นะแต่ก็ดีเพราะ skill มันฮาดีนะอาบาเช่เนี่ย skill มันฮาดีก็ชอบดีนะ โอเคเปิดสองครั้งได้ตัวละครใหม่หนึ่งตัวก็อ่ะก็คุ้มอยู่นะ ก็คุ้มอยู่แหละเพราะกาชานี้ก็เป็นกาชาที่ผมพูดไปครับมันคือกาชาหลอกก่อนที่จะมีกาชาดีๆฉลองห้าปีมาแต่ก็เป็นกาชาหลอกที่มีตัวละครหน้าได้หน้าโดดมากๆครับโอเค skip กันไปเลยก็คุ้มอยู่อะตัวหนึ่ง <laughs> โอเคครับได้อาปาเช่มาตัวหนึ่งก็คุ้มแล้ว อ่าเดี๋ยว ถ้าอาเซิร์ฟเวอร์ไทยเปิดผมก็จะมารีวงรีวิวกันอีกทีแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวก็กะว่าจะทำคลิปสอนฟาร์มเพชรใหม่นะครับเพราะผมเคยทำไปแล้วเมื่อปีที่แล้วซึ่งผมตอนนั้นก็ ค่อนข้างจะเพิ่งเริ่มทำช่องใหม่ๆเดี๋ยวผมจะทำใหม่แล้วกันนะคลิปสอนฟาร์มเพชรนะครับซึ่งเกมนี้เพชรหาง่ายครับผู้เล่นใหม่เพชรหาง่ายมากๆเลยกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะสวัสดีครับ